Now you're going to die.
สวัสดีครับคุณกำลังรับชมรายการ mewvy Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปของผม ซึ่ง ตอนนี้จะเป็นคลิป เอ่อ อะไรดี กินเกียนของ Channel แล้วกัน โอเค ใครเป็นเจ้าของเซิร์ฟอย่าว่านะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย วันนี้ผมจะมาสอนทำแบบว่า เอ่อ Minecraft Hack Client แบบว่าเข้าเกมมาสมมติมันจะมีตัวเสริม อ่า ตอนแรกเข้านี่ Google พิมพ์ไปว่า Minecraft H A C K C L I E N T แล้วก็เลือกเวอร์ชัน แล้วก็เข้าเว็บนี้ แล้วก็รอ รอ โอเค หลังจากที่เข้ามาแล้วมันก็จะมีให้พวกเลือกเนี่ย เวอร์ชันอะไรมันก็บอกอยู่ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง หนึ่งจุดเจ็ดจุดห้า แล้วก็ถ้าไปตรงพวกนี้ มันก็จะมีพวกเวอร์ชันเก่าๆอยู่ โอเค ในที่นี้ขอยกตัวอย่างมาเป็น Xcraft แล้วกัน เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วจะได้ไฟล์แบบนี้มา ให้เข้าไปที่ percent app data percent แล้วตรงไปที่ dot minecraft และตรงไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า version ลากมันเข้าไป ปิด เข้าเกม มันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก และคุณบาสก็เงียบไป
งอ
โอเค มาอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เลือกกด edit profile แล้วก็หาไอ้ Xcraft เนี่ย ซึ่งผม select ไว้อยู่แล้ว กด play ไปเลย นี่
งอ
แล้วจะมาเจอกันในเซิร์ฟ
งอ
เซิร์ฟนี้
งอ
ไม่ใช่สิ
งอ
งอบงอบพี่เลย เสร็จปุ๊บจะสังเกตบนนี้มา นี่
งอ
X ของ X คามันจะมีไอ้นี่มา กดตัว Y
เดี๋ยวเดี๋ยวผู้ชมก็เริ่มสู่ถามถามพวกคุณว่าคุยกับ เอ็น พี ซี เหรอ
อ๋อพี่เด็กอ่ะโอเค มายกตัวอย่าง ตัว F คือ fly อ่ะ บินขึ้นไปดิ
ไฟไฟไฟ
แล้วเราก็จะเด้งออกจากเซิร์ฟ ถ้าบินมากเกิน no fall N ตกจากพื้นไม่เจ็บ แปะ ไฟขึ้นมาใหม่ โอเค เอา F กับ no ออก ต่อไป X-ray แน่นอนมันก็กดตัว X อยู่แล้ว
เห็น เห็นคากีเอเปิลอยู่ป่ะเห็นคากีเอเปิลอยู่ป่ะ
เห็น โอเค อันต่อไปซูม control อันซ้าย มันก็ซูมไป กดซูมอีกทีเพื่อออก เอ้ย กด control ล่างอีกทีเพื่อออก ตัว B full bright เพื่อ เอ่อ แสงที่เต็มที่ในชีวิต ไม่ใช่ละ แบบว่า เอ่อ ห้องมืดๆ กดปุ๊บเราจะเห็นสว่างทันทีเราไม่ต้องช็อต ต่อไป G Chest E S P ง่ายๆ ที่หา chest เนี่ย ที่มี chest มันจะขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย ใช้หา spawner ก็ได้นะ เพราะ spawner จะมี chest ถูกไหมล่ะ แล้วก็ไปหา โอเค option ต่อไปของไอ้นี่ speed ไม่ เอ้ย nuker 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 nuke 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปสร้างบ้านกัน ไป warp สร้างบ้านก่อน บาสไป warp สร้างบ้านก่อน
แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลเอเดี๋ยวโยนมาเต็มเลยเนี่ย อ่ะพื้นที่โล่งอ่ะมานี่
เดี๋ยว
ทุบได้ยัง ไหนดูดิ ยังไม่ได้ โอเค ถือโอกาสในนี่ต่อไปเลยกัน L คือ sprint เขาวิ่งนั่นแหละเราไม่ต้องกดอ่ะ R ก็ speed ก็ไวขึ้น แต่ผมไม่เอา เอา O timer ไปละ อือหือปักปักและแน่นอนมันจะเร่งเวลาทั้งหมดไหมครับ ดูเวลากิน แอปเปิ้ลมาอีกแล้วเนี่ย เนี่ย กินมามาก ผมคงอธิบายไม่หมด เอาแบบคร่าวๆแล้วกัน อันต่อไปคือ I เอื้อ สักครู่ ต่อไป mob aura อือหือ ง่ายๆ mob aura ถือดาบโหดๆไว้ กดตัว I
แล้วทำไมเราเห็นชื่อคนอ่ะ
เดินผ่าน เย้ เดินผ่าน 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 มันตายหมด เออโดนทั้งผม
เอ้ยเดินผ่านไปหมดเหรอมิว
ใช่ mob aura
ลองลองใส่ลองอีกทีดิมาอีกทีดิ
อือหือ
เราดูช่วยเราที
กดตัว R ตัว L U
ยูสปินมาเฮไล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 
แล้วถ้าเราเกรียนเซิร์ฟได้ดีไอตัวตัว I เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ไอ mob aura เนี่ย เกรียนเซิร์ฟได้ดี แล้วไอนี่ก็เกรียนแอปเปิล
แล้วแต่มีเปิ้ลแฮกกันเซิร์ฟ
มาแนะนำกันต่อตัว H Nuker สังเกต no permission in this area อีกอะ
ขุดเลยไม่ได้ใช้ที่ขุดเลยใช่ไหมเนี่ย
เออกำลังหาพื้นที่ที่ขุดได้อยู่ เอา อือหือ timer timer ไม่ไหว ขุดได้ยัง ลองขุดดูให้หน่อย ง่ายๆ ไปบ้านเราดีกว่า Let's go
อ้าว
เอ้ย ยังไม่มีบ้าน ลืมไป สร้างบ้านทรัพยากร อื้อหือนั่งไปทั่ว เดี๋ยวทีพีมาแล้วกัน
อืม ชื่ออะไรเองอ่ะ
mewvy สองห้าสองห้าไง เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่ดีๆก่อน ตาลายนิดหน่อย
รับ อย่าเพิ่งรับนะอย่าเพิ่งรับนะ อย่าเพิ่งรับนะ
อะไรนะ
อย่าเพิ่งรับแป๊บนึง อย่าเพิ่งรับ
โอเคเอาต่อไป
เดี๋ยวทีพี
step ตัว P step อ่ะลองกดดู
เป็นไงสเต็ปเป็นโชย
สุ่มยังอ่ะอ่ะขึ้นละ ปรับ ง่ายๆก็คือแบบว่าบล็อกอยู่สูงเสร็จปุ๊บเราทำไม่ได้ก็ขึ้นไป อืม รู้สึกว่า timer bug มั้งไม่ใช่ นุกเกอร์นี่เอง โอเค ถ้า ไอตัว V ตัว V ก็คือหาพวก player ไอ player มีคนอยู่ใต้ดินด้วย
มิวรับที
ไม่ใช่ใต้ดินดิ อ่าเราจะทำให้ดูว่ามันหา player ได้จริง โอเค ถึงนั้นปุ๊บเดี๋ยวก็จบคลิปเลย
อ้าวไม่มีนะ
เออเราเรามาไวแป๊บหนึ่ง เดินตามไม่ทันนะ
ยังมีของนำโชคอยู่นำทาง
โอ้ timer วับ
ทำอะไร
อือแบบว่าทำไมมันอยู่ไกลจัง ตืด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 
รับทีพีหน่อย
เออได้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 สักครู่ อือหือนี่มาไกลแล้วเนี่ย วิวมันไม่โหลด เออ แอปเปิลอีกอะ
เมื่อกี้ไปเอาแอปเปิลมา
อ่า map ไม่โหลด map ไม่โหลดเออช่างมัน เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ไปคลิปไร้สาระสาระเอ่อไร้สาระอันหนึ่งของ channel งั้นขอลาแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ